มีข่าวดีมาบอก ครับสวัสดีพี่น้องป้องปายสุภูสุคนพบพ้อกับผมบ่าวศักรินทร์อีกเช่นเคยครับพี่น้อง มื้อนี้ครับมีข่าวดีมาบอกนะครับมีข่าวดีมาบอกนะครับสำหรับคอหวยนะครับผู้ใดมักเล่นหวยเล่นเบอร์นะครับ จากหวยไทยหวยลาวหวยห้าน้อยนะครับหวยหน้าหน้าต่างๆนะครับ ผมมีข่าวดีมาบอกนะครับอ่า ให้พวกเขานะครับ ทำงานเก็บเงินไว้เยอะๆนะครับ เพราะว่าเดือนธันวานะครับ หวยจะออกสามครั้งนะครับ ครั้งที่หนึ่ง วันที่หนึ่งธันวาพี่น้อง ครั้งที่สอง สิบหกธันวาพี่น้อง ครั้งที่สามนะครับ สามสิบธันวานะครับ ก่อนปีใหม่ครับพี่น้อง ให้พวกเขานะครับทำงานเก็บเงินไว้เยอะๆนะครับ ไว้ซื้อหวยนะครับ เราจะรวยไปพร้อมกัน เราจะรวยไปด้วยกันครับพี่น้อง รวยรวยรวย เอาพี่น้องป้องไปสุขุสุขคนนะครับ อ่า ไปจิมากเด่นหวยเด่นเบอร์นะครับอ่ะนี่ละก็ฝากไว้ครับ กรีดยางเก็บเงินไว้ละลายพี่น้องนี่ เก็บไว้ซื้อกินที่อยากก็ต้องซื้อหัวมันดอกนะครับ เอาไว้ วันที่หนึ่งธันวาสิบหกธันวากับวันที่ เขาจะทุ่มแมงเบิดเลยอ่าทุ่มหมดตัวทุ่มหมดใจ เบิดเป๋ามีหน้าขายหน้ามีรถขายรถพี่น้อง เอาต้อนรับปีใหม่เราจะรวยไปพร้อมกันนะครับ เราจะรวยรวยรวย รวยไปพร้อมกันครับพี่น้องป้องไปสุผู้สุคนนะครับมื้อนี้ศักรินทร์ก็ได้เก็บยางอีกเช่นเคยนะครับ ยางบ่ได้แล้วครับยิบเก้าไรครับ เก็บตั้งแต่หกโมงนะครับ ตอนนี้ก็ ประมาณเจ็ดแปดโมงแล้วบ่อ่า ครับนี่คือข่าวดีของผมนะครับ มีข่าวดีมาบอก <laughs> สำหรับคอหวยนะครับอ่า เว้าหลายยายห่างพี่น้อง ฝ้าวไปเมืองคลิปแล้วกับฝ้าวไปหาเงินนะครับ หาเงินออกหาเงินหาข้ามครับเก็บกำไว้หลายๆนะครับ เดือนธันวาเราจะทุ่มเต็มที่นะครับ มีหน้าขายหน้ามีรถขายรถมีบ้านขายบ้าน ขายเบิดดดทรัพย์สินมีค่าเนี่ยเอามาขายนะครับ เพื่อเราจะลงทุนซื้อหวยสามงวด ในเดือนธันวานี้เราจะรวยนะครับเราต้องรวยเราต้องเฮ็ดให้ได้พี่น้องอืม มันกินเรามาหลายงวดแล้วนะครับ งวดนี้นะครับ เขาให้โอกาสเราปกติมันจะออกแค่ วันที่หนึ่ง กับวันที่สิบหกแม่นบ่ครับ งวดนี้มันให้โอกาสเราเดือนธันวาเขาให้โอกาสเราสามงวดครับ งวดวันที่หนึ่งเขาพลาดบ่เป็นหยังงวดสิบหกบ่พลาดนะวันที่สามสิบมันยังมี ให้โอกาสเราอีกเฮาจวดพี่น้อง อย่าไปย่านอืม หวยมันบ่ตายจากเฮาง่ายหรอก มันหนีเฮาบ่ได้หรอกอืม อ่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อสำหรับคอหวย สวัสดีครับบ๊ายบายครับผม เก็บยางต่อก่อน